ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอบ้านไม้เก่านะคะ พื้น นะคะ พื้นตั้งแต่ที่นิชายืนอยู่นี่จนถึงนู่นก็คือไม้มะค่านะคะ จนถึงอันเนี้ยชั้นบนนะคะ มันจะมีสองนะคะ มันจะมีชานล่างอยู่อีกด้วยนะคะ ไม้มะค่าก็จะอยู่ตั้งแต่นี่นะคะ นี่นะคะ คือไม้มะค่านะคะ นี่นะคะ จะเห็น เอกลักษณ์ความแตกของเขานะคะ คือไม้มะค่านะคะ มะค่าโมงนะคะ หน้า 8นะคะ หน้า 8หน้า 9นะคะ คือไม้มะค่านะคะ อาจจะมีแตกบ้างนะคะ มีแตก มีไส้นิดหน่อยนะคะ เป็นบางแผ่นนะคะนะ นี่นะคะ บางแผ่นก็ไม่เป็นไรนะคะ สวยงามนะคะ หน้า 9นะคะ หน้า 8หน้า 9นะคะ นี่นะคะ มะค่านะคะ ล็อกนี้จะเป็นมะค่าทั้งหมดนะคะ จะเป็นมะค่าทั้งหมด นี่นะคะ ห้องนี้มะค่านะคะ ความยาวก็ จะอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ความยาวนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ จนถึงนี่คือ 6 เมตรนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 2 ห้องนะคะสำหรับมะค่านะคะ สำหรับชานบ้านด้านล่างนะคะ หลังห้องจะเป็น หลังบ้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชานบนนะคะ ชานบนจะเป็นมะค่าทั้งหมดนะคะ ข้างล่างก็จะมีมะค่าปนเต็งนะคะ จะอยู่ที่หน้า 5นะคะ หน้า 4หน้า 5หน้า 6หน้า 7นะคะ จะปนกันอยู่นะคะ ข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นมะค่านะคะ ช่วงนี้จะเป็นมะค่านะคะ มะค่าหน้า 6นะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนฝาทั้งหมดจะเป็นสักนะคะ ฝาสักนะคะ ฝาสักสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ฝาสักนะคะ คือหนานะคะ หนาอยู่ที่ ความหนาได้อยู่นะคะ สำหรับฝาหลังนี้นะคะ ความหนาได้อยู่ถึง 2 เซนนะคะได้นะคะ2 เซนได้นะคะ2 เซนฝั่งนี้จะหนานะคะ ส่วนฝั่งนู้นอาจจะบางหน่อยนึง น่าจะเซนกว่าๆนะคะ แต่ฝั่งนี้2 เซนแน่นอนนะคะสำหรับฝานะคะ หน้าต่างนะคะ โอเค หน้าต่างก็สวยใช้ได้อยู่นะคะ ทุกอย่างใช้ได้อยู่นะคะ สำหรับช่วงนี้ก็จะมีผุบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่กี่แผ่นนะคะ ช่วงนี้ผุนะคะ เพราะว่ามันโดนน้ำแล้วไม่มีใครอยู่นะคะ คือนี่นะคะ คนอยู่คือนกพิราบนะคะ ตอนนี้ นกพิราบ ซึ่งเป็นบ้านที่ เขาซื้อไว้นะคะ ไม่มีใครอยู่แล้ว เพราะว่าคนแก่แกขึ้นไม่ไหวแล้วนะคะ เลย ทำบ้านปูนอยู่ข้างล่างกันหมดแล้วนะคะ ก็เลยทิ้งบ้านหลังนี้ไว้นะคะ ซึ่งหลังนี้ไม่มีใครเป็นใครตายอะไรนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไป ขี้นกอะไรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวนิชามาจัดการ ล้างให้หมดนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลว่าจะมีขี้นกติดไม้ท่านไปนะคะ เดี๋ยวนิชาจะจัดการให้ทุกๆอย่างนะคะ หลังนี้จะเป็นบ้านเก่ามากๆนะคะ สำหรับท่านใดลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบ บานไหลนะคะนะโบราณเขาเรียกว่าบานไหลนะคะ อันนี้เดี๋ยวนิชาจะทำให้ดูนะคะ โอเคนี่นะคะ มีบานไหลอยู่3บานนะคะ3ช่องนะคะ นี่นะคะนี่เปิดแล้วคือบานไหลนะคะ บานไหลเรามีอยู่ทั้งหมด3ช่องนะคะ ฝา สวยงามนะคะ ฝาหน้า6นะคะ ด้านนี้จะเป็นหน้า6ส่วนนี้ด้านจะเป็นหน้า7นะคะ ด้านฝั่งนู้นจะเป็นหน้า7นะคะสำหรับฝานะคะ สำหรับ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ หลังนี้จะอยู่ที่ ประมาณ160นะคะ9คูณ18นะคะสำหรับพื้นที่ทั้งหมดนะคะ พื้นที่อยู่ประมาณเอาตีว่าแค่160พอนะคะ160ก็จะได้อยู่ทั้งหมดพื้นทั้งหลังเนี่ย ได้10ยกนะคะ พื้นเยอะมากได้10ยกนะคะ ส่วนเสานิชาไม่ได้นับเลยเอาจริง ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณ20ต้นนะคะ20กว่าต้นนะคะ เดี๋ยวนิชาเช็คน้ำให้อีกทีนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจ เดี๋ยวทักนิชามาได้สำหรับราคาเดี๋ยวนิชาจะ สำหรับราคา พร้อมรื้อพร้อมส่งนะคะ สำหรับหลังนี้ไม้เครื่องสวยมากเลยนะคะสำหรับไม้เครื่องแล้วก็กระเบื้องนะคะ ราคาพร้อมรื้อพร้อมส่ง นิชาขอจัดไปที่ 170,000แล้วกันเนาะค่ะ เอาเต็มที่เลยนะคะ 170,000จะไม่ไหวซะมั้ง เอาเป็นว่าพื้นที่ นิชาขอเป็น180,000ดีกว่านะคะ180,000แล้วกันเพราะว่า รื้อส่งบางทีไม่แน่ใจว่าไกลๆแล้วมัน ค่อนข้างที่จะรื้อนานนะคะ รื้ออยู่ที่ประมาณ2 วันครึ่งนะคะหลังนี้กว้างมาก นะคะ180,000นะคะจัดไปนะคะ พร้อมส่งนะคะพร้อมรื้อส่ง แต่ไม่รวม ลงไม้นะคะลูกค้านะคะ นิชาขอให้ท่านลูกค้าแบบ หาคนงานลงไม้ด้วยนะคะ นิชาแค่ รื้อพร้อมส่ง นะคะ ไม่รวมลงไม้นะคะ ในราคา180,000นะคะ นะเดี๋ยวนิชาจะพาไปชมด้านนอกนะคะจะสวยมาก นี่คือฝานะคะฝารอบนอกนะคะสวยงามจริงๆหลังนี้นะคะ มาเราไปดูข้างล่างกัน นี่นะคะสำหรับรอบนอกนะคะ นะคะ จะมี ชานบ้านนะคะ ระเบียงอยู่ ข้างหน้านะคะ ซึ่งสภาพด้านนอกสวยงามมากๆนะคะ สภาพฝาสักของเราคือเต็มร้อยนะคะ ส่วนพื้นด้านล่างนะคะ เครื่องก็จะมีสักปนนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ข้อ2อยู่ที่หน้า 9หน้า10นะคะสำหรับข้อ2ของเรานะคะ แล้วก็พื้นทั้งหมด ข้อ2สวยๆเลยนะคะ เดินคู่กันเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ จะเป็นไม้สักทั้งหมดนะคะ เรามาดูฝาด้านนี้กันนะคะ ฝาด้านนี้ นี่นะคะ ลูกค้าดูนะคะหนานะคะ ฝาจะหนาอยู่ที่2 เซนกันเลยนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ ฝาใช้ได้ทุกแผ่นนะคะนิชาบอกเลยนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ ฝาสักเราใช้ได้ทุกแผ่นเนาะ ส่วนเรื่อง ท่านไหนสนใจก็ ทักนิชามาได้นะคะเรามาดูสภาพเต็มๆนะคะ นี่นะคะ สภาพเต็มๆของบ้านนะคะ สวยงามนะคะ กระเบื้องได้หมดนะคะ ที่เป็นไม้แล้วก็กระเบื้องนะคะ ที่คุณลูกค้าจะไม่ได้คือเสาปูนนะคะเราไม่เอาไปให้แน่นอน ขอบคุณค่ะ